ปับ ปับร่วงทันที แบบนี้ตีมวยดีก็บ่ต้องเตะแล้วฟุตบอล กราบสวัสดีครับพบพ้อกับเฮา Rayran Channel คือเขากับช่วงลีลาฟุตบอล มื้อนี้สิพาไปชมศอกเดียวน็อกหลับกลางอากาศน็อกทั้งคู่ต่อสู้น็อกทั้งสัญญาของตัวเองสโมสรยกเลิกสัญญาทันที ศอกเดียวน็อกหลับกลางอากาศ นักมวยเรียกพี่ รักบี้เลือกท่าน ศอกซ้ายคมคมตรงเข้าไปสับปับ ปับร่วงทันที แบบนี้ตีมวยดีก็บ่ต้องเตะแล้วฟุตบอล จุดเริ่มต้นซ้ำนี่ละพี่น้อง
คู่นี้ไม่ใครก็ใครครับ ดูครับหมัดโดน โอ้โหเอาครับ
ซ้าย โดนเต็มคาง
ล้มเลยนี่ครับ
นี่ครับ โดนแล้ว
4 5 ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
นานๆออกครับ
แบบนี้คู่ต่อสู้บ่ได้อยู่สนามหญ้าอยู่บนพื้นผ้าใบอยากวัดใจไปเลยมองนี้ ได้รับข่าวแผลนี่24 เข็มแอนตาซินบ่ได้แจก นี่ที่จริงเลยที่อยู่นี่เลยมัดเข้าไปมัดเข้าไปสอดสวนเรียบร้อยครับ นี่ตรงไปมองนี่เด้อสมัครไปเลย เอานะครับเจ้าตัวก็ยกมือขวาบอกเอาใจเย็นใจเย็นอาจารย์ผมรู้จุปั๊บบ่ฟังเลยใส่เลยสับศอกเข้าไปดูภาพซะศอกเข้าไปล่วงหลับกลางอากาศหลับทั้งยืนลอยลงเรียบร้อย คลิปที่ท่านได้มึงไปวังหันผิดพลาดประการไหนทางช่องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้แต่หากฟังแล้วถือใจมากหลายหลายกรุณากดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเรา Rayran Channel ในเด้อครับกับลีลาฟุตบอลสวัสดีครับ